พี่สาว ผู้จัดการบัวขาว แฉแหลกน้องเก๋ 5 ปีพี่บัวขาวหมดเงินไป 20 ล้าน จากกรณีของภรรยาบัวขาวฟ้องให้รับรองน้องมีตังเป็นบุตร แล้วเรียกค่าเลี้ยงดู หลังจากบัวขาวตีตัวออกห่างไม่สนใจครอบครัว สุดตัดพ้อ ต้องดูแลลูกเพียงคนเดียวตั้งแต่คลอดลูก ทั้งที่บัวขาวเป็นข้าราชการทหารยศร้อยตรี มีเงินเดือนประจำ แต่กลับไม่ทำหน้าที่ของผู้นำครอบครัวที่ดี ล่าสุดทางผู้จัดการบัวขาวได้เปิดเผยว่าบัวขาวส่งเสียเลี้ยงดูลูกสาวมาตลอด 5 ปี ดูแลอย่างดีจ่ายเงินไป 20 ล้าน แต่ 2 ปีที่ผ่านมาเกิดโควิดทำให้บัวขาวไม่สามารถเดินทางไปโชว์ตัวที่ต่างประเทศได้ ซึ่งตรงนั้นเป็นรายได้หลักของบัวขาว ส่วนค่ายมวยบัญชาเมฆในเมืองไทยก็ซบเซา เพราะลูกค้าส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติทำให้ 2 ปีที่ผ่านมาจ่ายเงินค่าเลี้ยงดูให้น้องน้อยกว่าที่เคย ด้านพี่สาวของบัวขาวก็เปิดเผยว่าทราบเรื่องความสัมพันธ์ของบัวขาวและเก๋มาตลอด บัวขาวก็ดูแลเก๋และลูกมาตลอด ทำไมต้องทำขนาดนี้ บ้านที่กรุงเทพบัวขาวก็ซื้อ จะมาเรียกร้องอะไรกันมากมาย แล้วทำไมเรียกร้องแต่กับบัวขาวคนเดียว สามีเก่าทำไมไม่ไปเรียกร้องบ้าง